คุณเคยส่องกระจกบ้างไหมเวลาคุณโมโหเวลาคุณเครียดแต่คุณทำตาอย่างเงี้ยเหลือกมองข้างบนอย่างเงี้ยมันดูไม่ดีเลยอ่ะเข้าใจไหม เอ้า อะไรวะ น้องเอากาแฟมา2 แก้ว ผมทำอะไรให้คุณไม่พอใจอีกเนี่ย
อยู่กันมาจะ20 กว่าปีแล้ว
ทำไม
คุณยังไม่รู้เหรอฉันชอบดื่มอะไรอ่ะฉันชอบดื่มชาเขียวชาเขียวปั่น
อ๋อ เฮ้ย ไอ้น้องช่วยดูเลยข้างบนมีอะไรวะ เสียบุคลิกจริงๆเลย
ดื่มได้อย่างเดียวมั้งไม่มีอะไรขบเคี้ยวมั้ง
เดี๋ยวผมสั่งขนมให้กินแล้วกัน เฮ้ย ครับ เค้กด้วยนะ เอา2 ชิ้นเลยโอเคครับ ครับครับ ขอบคุณนะครับ คุณนี่ไม่พอใจอะไรผมอีกเนี่ย
เปล่าเปล่าคุณ
อะไร
ตา
คุณจะเรียกทำไมก็อยู่ตรงนี้
ฉันค้างอ่ะตาฉันค้างคุณ
ก็นี่ไงคุณกินกาแฟไง
ฉันไม่ได้กินกาแฟตาคุณค้างตาคุณค้าง ตา
พอได้แล้วมันเสียบุคลิกคุณ
ฮะ ฮะ ตากูเนี่ยมันค้างแล้วมันไม่ลงมันขึ้นไปเลยคุณเอาหมอ